สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ กับซีรีส์ปั้นพอร์ตใน EP ที่ 4 นะครับ ตอนนี้ก็ 4 EP แล้วนะครับ ที่ปั้นพอร์ต0ถึงล้านมา ตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของพอร์ตหุ้นแล้วก็กองทุนนะครับ ตัวกองทุนเนี่ยผมก็มีวี่แววว่าจะเพิ่มอยู่นะครับ แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเอาตัวไหนเข้ามา ผมต้องดูหลาย ๆ กองทุนก่อนว่าจะเอาตัวไหนดีนะครับสำหรับเนื้อหาเพิ่มเติมในวันนี้เนี่ยก็มีกองทุนกองทุนหนึ่งมารีวิวให้ทุกคนฟังนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ลองไปอ่านเพิ่มเติมดูแล้วก็ซื้อได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ชอบกองทุนกองทุนนี้เนี่ยก็ผ่านไปนะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวกองทุนอื่นเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบกองทุนไหนหรือว่ากองทุนไหนโดนใจเนี่ยก็ค่อยเก็บก็ได้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปอัปเดตพอร์ตกันก่อนนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยพอร์ต0ถึงล้านเราเนี่ยไปถึงไหนกันแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เงินส่วนนี้ก็จะเป็น 4,000 บาทที่เติมเข้ามาทุกเดือนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรพิเศษหรือว่าจังหวะเหมาะสมเนี่ยผมก็จะเติมเงินเข้ามานะครับ จุดประสงค์ก็คือเน้นให้เงินทำงานโดยเฉพาะเหมือนเดิมนะครับ ซีรีส์นี้จะไปเรื่อยๆ จนถึง 1 ล้าน อยู่กับทุกคนยาวๆ อย่างที่บอกไปนะครับ ลงทุนในอะไรบ้างนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นพอร์ต DCA ที่ผมทำให้ทุกคนดูไป แล้วก็ส่วนที่ 2 จะเป็นกองทุน ก็จะมีกองทุนหุ้น USA นะครับ กองทุนหุ้นไทยเนี่ยก็จะมี TMB 50 แล้วก็ B Shiny EQ นะครับที่เป็นของจีนนะครับสำหรับมูลค่าในพอร์ตตอนนี้ก็ตามนี้นะครับทุกคนกองทุนหุ้นอเมริกาเนี่ย 10,900 บาทนะครับ ส่วนของกำไรเนี่ย 900 บาทก็คือ 9.08% นะครับ กองทุนหุ้นไทยนะครับ 25,533 นะครับกำไร 1,500 คิดเป็น 8.07% นะครับ TMB 50 เนี่ยมูลค่า 2,481 นะครับ 18.75 นะครับ ก็คือติดลบอยู่ B Shiny EQ เนี่ย 2,638.95 นะครับ ก็คือบวก 138 นะครับ หรือว่า 5.56% B Shiny EQ เนี่ยก็มีการขยับเพิ่มขึ้นมานะครับ BCPG เนี่ยกลับไปติดลบนะครับ ก็คือลบ 93.33 นะครับ ลบ 3.44% East Water เนี่ยบวก 54 บาทนะครับ มูลค่า 2,820 Intouch นะครับ 3,315 นะครับ กำไร 402 บาท คิดเป็น 13.81% นะครับ แล้วก็ Land and House บวกมา 108 นะครับ คิดเป็น 3.92% TTW เนี่ยก็ยังคงติดลบเหมือนเดิมนะครับ ก็คือลบไป 164 บาท หรือว่าลบ 5.72% นะครับ ทีนี้สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือจะเป็นปันผลหุ้นนะครับ 242 บาท แล้วก็ปันผลกองทุนนะครับ ปันผลกองทุนเนี่ยจากกองทุนหุ้นอเมริกานะครับ ก็คือปันผลมา 85.72 นะครับ รวมกำไรตอนนี้เนี่ยก็คือ 3,190 บาท หรือว่าคิดเป็น 6.64% จากเงินต้นของเรานะครับ มูลค่ารวมๆตอนนี้ก็คือ 51,233.48 นะครับทุกคนประมาณนี้สำหรับเป้าหมายของเราก็อยู่ที่ 1 ล้านนะครับ อีกไกลเลย แต่ว่าตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น 5% กว่าแล้วนะครับ แล้วก็กองทุนที่ผมจะมารีวิวให้ทุกคนฟังในวันนี้ก็คือ ของเพื่อนบ้านเราเองนะครับ นั่นก็คือ K-VIETNAM นะครับ จากค่าย K-Bank นะครับ ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็ค่อนข้างซบเซาแล้วก็มีการย้ายฐานผลิตไปทางอื่นนะครับ จากต่างชาติเนี่ยต่างชาติที่เคยเป็นฐานผลิตในไทยเนี่ยเขาก็ย้ายไปประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับ ซึ่ง หวยก็ไปออกที่เวียดนามนะครับ เวียดนามเนี่ยก็เลยมีการเติบโตค่อนข้างเยอะ แต่ก็มีเรื่องโควิดอยู่นะครับสำหรับเวียดนาม ตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจยังไม่ไปไหนหรือว่ามีการคืบขึ้นมานิดนึงจากเวียดนามนะครับ ขนาดตอนนี้เนี่ยติดโควิด เวียดนามเขายังโตได้ ในอนาคตถ้าโควิดหายไปหรือว่า เศรษฐกิจขับเคลื่อนไปดีกว่านี้เนี่ยเวียดนามก็มีโอกาสโตอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเอา K-VIETNAM เนี่ยมารีวิวให้ทุกคนฟังก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบเวียดนามก็ซื้อ ถ้าเกิดใครฟังและดูภาพรวมแล้วไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยว่า K-VIETNAM เนี่ยไปดูรายละเอียดได้ที่ไหนแล้วก็ดูยังไงนะครับ พิมพ์ใน Google ได้เลยว่า K-VIETNAM แล้วก็เข้ามาดูตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราคลิกเข้ามาเนี่ยหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ในหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้จักกองทุนว่าจะซื้อกองทุนไหนดีเนี่ยก็ ลอง search กองทุนรวมของกสิกรแบบนี้ได้นะครับทุกคน แต่ตอนนี้เนี่ยผมรู้ชื่อกองทุนอยู่แล้ว ผมก็เลยเข้ามาที่ K-VIETNAM ตรงนี้เลยนะครับ หน้านี้ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับว่า รายละเอียดของ K-VIETNAM เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือมูลค่าหน่วยการลงทุนเนี่ย 14.84 นะครับ แล้วก็ความเสี่ยงระดับ 6 ความเสี่ยงระดับ 6 เนี่ยถือว่า ออกไปทางความเสี่ยงสูงแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยราคาขายตรงนี้นะครับทุกคน แล้วก็ราคาซื้อคืนตรงนี้นะครับ ราคาขายกับราคาซื้อเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับ ทุกคนมันจะมีส่วนต่างอยู่นิดนึง แล้วก็กองทุนนี้เนี่ยไม่จ่ายเงินปันผลนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะบอกเลย ทีนี้เลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยเขาจะบอกว่าสัดส่วนของทรัพย์สินเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ทุกคนก็มาดูได้นะครับ ทีนี้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก่อนจะซื้อกองทุนไหนเนี่ยเราต้องดูรายละเอียดการซื้อหรือว่าการขายคืนของเขาก่อนนะครับ จะได้รู้ว่าทำไมธนาคารหักเงินไปแล้วเนี่ยที่กองทุนยังไม่เข้าแต่เงินออกไปแล้วเนี่ยก็เพราะว่าตัวนี้นะครับทุกคนวันที่ประกาศ NAV เนี่ยก็จะเป็น T+1 ทำการหมายความว่าประกาศ NAV เนี่ยต้องรออีกวันหนึ่งนะครับ ก็คือนับจากวันที่เราซื้อก็จะเป็นอีกวันหนึ่งเขาจะประกาศมา ส่วนใหญ่เนี่ยการซื้อก็จะเป็น T+4 +5 อยู่แล้วนะครับ แล้วแต่กองทุน T+5 เนี่ยหมายความว่า 5 วันหลังจากที่เราซื้อเนี่ยกองทุนค่อยจะเข้านะครับ ทีนี้ช่องทางการซื้อเนี่ยซื้อได้ผ่านทางไหนบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นช่องทางหลักๆ ที่ใครใช้กสิกรอยู่เนี่ยสามารถซื้อผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องดูก็คือค่าธรรมเนียมนะครับทุกคน ค่าธรรมเนียมก็ตามนี้เลยนะครับทุกคน ค่าจัดการเนี่ยไม่เกิน 3.21% ต่อปี แล้วก็ผู้ดูแลผลประโยชน์ตามนี้นะครับทุกคน ในทะเบียนตามนี้เบ็ดเสร็จเนี่ยผมรู้สึกว่าค่าธรรมเนียมค่อนข้างโหดนะครับสำหรับกองทุนต่างประเทศทุกคนต้องดูดีๆ เพราะว่า กองทุนต่างประเทศเนี่ยค่าธรรมเนียมค่อนข้างโหดพอสมควรโดยเฉพาะ ค่าธรรมเนียมที่มีผู้จัดการกองทุนนะครับทุกคนไม่เกิน 3% ต่อปีอ่ะถือว่าค่อนข้างแพงเลย แล้วก็ค่าธรรมเนียมอื่นๆนะครับทุกคน การขายเนี่ยไม่เกิน 2% แล้วก็การรับซื้อคืน การขายเนี่ยหมายถึงเราซื้อ การรับซื้อคืนเนี่ยหมายถึงเราขายนะครับทุกคนตรงนี้ ค่าธรรมเนียมก็ตามนี้นะครับประมาณ 2% ซึ่งถือว่าโหดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เสียเพิ่มนะครับ เราจ่าย 500 เนี่ย เดี๋ยวค่าธรรมเนียมเขาหักเอาเลยนะครับทุกคน ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องนี้เขาแม่นอยู่แล้วนะครับ ค่าธรรมเนียม ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยก็จะมีพวกผลการดำเนินงาน หนังสือชี้ชวนตรงนี้นะครับทุกคน อันนี้ทุกคนต้องอ่านนะครับ โดยเฉพาะพี่ๆที่จะใส่เงินเยอะๆเนี่ยยิ่งเราเงินเยอะเท่าไหร่ความละเอียดของเราต้องเยอะขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเงินเราไม่ใช่น้อยๆถ้าจะใส่เยอะๆก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับ ตรงนี้เนี่ย จะเห็นว่าไฟล์นี้เนี่ยมันมีขนาดใหญ่กว่านะครับ กับไฟล์นี้เนี่ยมันมีขนาดเล็กกว่า ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสรุป แต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเต็มนะครับ โหลดมาทั้ง 2 อันก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่เนี่ยผมแนะนำให้อ่านแบบสรุปก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะน้อยกว่าแล้วก็อ่านง่ายกว่านะครับ หลังจากที่ทุกคนโหลดหนังสือชี้ชวนมานะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยโหลดตรงไฟล์เต็มมากับไฟล์สรุปข้อมูลสำคัญมาเนี่ยสรุปข้อมูลสำคัญมันจะเป็นฉบับสั้นนะครับทุกคน ฉบับสั้นจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับทุกคนมีไม่กี่หน้ามีประมาณ 13 หน้า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฉบับเต็มเนี่ยจะมีประมาณ 149 หน้านะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็จะละเอียดนิดนึง ใครที่จะเอาแบบละเอียดเลยก็อ่านตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ข้อมูลคร่าวๆก่อนเนี่ยก็อ่านตรงนี้ก็พอนะครับ หนังสือชี้ชวนสรุปข้อมูลสำคัญเนี่ยวิธีอ่านก็ตามนี้นะครับทุกคนเขาจะมีหัวข้อไฮไลท์ไว้นะครับว่าเรากำลังลงทุนในอะไรเนี่ยหมายความว่าเรากำลังเอาเงินของเราเนี่ยไปใส่ในอะไรนะครับ กองทุนรวมนี้เหมาะกับใครต้องระวังอะไรเป็นพิเศษ แล้วก็สัดส่วนของทรัพย์สินที่ไปลงทุนเนี่ยมีอะไรบ้างค่าธรรมเนียมแล้วก็ผลการดำเนินงานนะครับ แล้วก็มีข้อมูลอื่นๆ แล้วก็เขาเขียนบอกไว้เลยนะครับว่าการลงทุนไม่ใช่การฝากเงินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินต้นหายได้อยู่แล้วนะครับทุกคน เรากำลังลงทุนในอะไรเนี่ยตัวนี้นะครับก็จะเป็น ETF ของเวียดนามนะครับ ก็คือเป็นหน่วย CIS Property กับ Infrastructure Infrastructure เนี่ยก็คือแบบว่าหุ้นที่เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเวียดนามประมาณนี้นะครับ ทุกคนเหมือนประเทศไทยก็จะเป็นพวกปตท.หรือว่าบริษัทใหญ่ๆที่เป็นโครงสร้างของประเทศเราประมาณนี้นะครับสำหรับภาพรวมเนี่ยก็ลงทุนในเวียดนามนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะกันอีกทีในส่วนของสินทรัพย์นะครับ ว่าลงทุนในอะไรบ้างนะครับ กลยุทธ์การลงทุนเนี่ยทุกคนถ้าเกิดว่าเราดูหลายๆกองทุนเนี่ยมันจะมีกองทุน Active กับ Passive นะครับ ถ้าเป็นกองทุน Passive เนี่ยหมายความว่าไม่มีผู้จัดการกองทุนนะครับคำว่าไม่มีผู้จัดการกองทุนก็คือดัชนีมันมาแบบไหนเนี่ยเขาก็จะลงทุนไปแบบนั้นเลย แต่ถ้าเกิดว่ามี Active Management Strategy แบบนี้นี่หมายความว่ามีผู้จัดการกองทุนนะครับ คอยสลับคอยถอดคอยอะไรหุ้นบริหารกองทุนให้เรานะครับ กองทุน Active เนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายที่แพงกว่านะครับ เพราะว่าต้องไปจ่ายค่าตัวผู้บริหารกองทุนประมาณนี้นะครับสำหรับ Active ก็คือมีผู้บริหารกองทุนนะครับ ทีนี้กองทุนรวมนี้เหมาะกับใครก็คือเหมาะกับคนที่มีเงินเย็นนะครับ ลงทุน 5 ปียาวขึ้นไปนะครับ แล้วก็กองทุนนี้ไม่เหมาะกับใคร กองทุนนี้เนี่ยไม่เหมาะกับคนที่ ร้อนเงินนะครับ รีบใช้เงินแบบนี้ไม่เอานะครับ ทุกคนต้องเป็นเงินเย็นมากๆนะครับ อะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษเนี่ยก็คือความผันผวนนั่นแหละครับทุกคนความผันผวนหรือว่าเป็นพวกอัตราแลกเปลี่ยนอะไรแบบนี้นะครับ ทุกคนประมาณนี้เลยความเสี่ยงของกองทุนนะครับ ทีนี้ปัจจัยความเสี่ยงที่สำคัญตรงนี้นะครับ ทุกคนความผันผวนเนี่ยอยู่ในระดับ 15-25% นะครับ ถือว่าผันผวนค่อนข้างสูง แต่ว่าถ้าเกิดว่า 25% ขึ้นเนี่ยจะสูงมากนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าสูงพอสมควรนะครับ หมายความว่ามันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเนี่ยประมาณ 15-25% เราต้องรับความผันผวนตรงนี้ให้ได้นะครับ ถ้าจะลงกองนี้ การกระจุกตัวในผู้ออกรายใดรายหนึ่งเนี่ยน้อยกว่า 10% นะครับ การกระจุกตัวเนี่ยหมายความว่าถ้าการกระจุกตัวเยอะๆเนี่ยตรงนี้มันจะเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าการกระจุกตัวน้อยๆเนี่ยหมายความว่ามันถูกกระจายออกไปเยอะๆนะครับ ทีนี้ความเสี่ยงจากการกระจุกตัวในหมวดอุตสาหกรรมเนี่ยประมาณ 20-50% ก็ถือว่ากระจุกตัวประมาณนึง ทีนี้อันที่เห็นชัดเจนที่สุด ความเสี่ยงจากการลงทุนกระจุกตัวในประเทศใดประเทศหนึ่งมันต้องมากกว่า 80 อยู่แล้ว เพราะว่ามันกระจุกตัวอยู่ในเวียดนามแค่ประเทศเดียว ก็คือมันเป็น K-VIETNAM มันก็ต้องลงทุนในเวียดนามประเทศเดียว ถ้าเกิดว่ามันลงทุนในประเทศเดียวแบบนี้เนี่ย ตรงนี้ก็จะมากกว่า 80 นะครับ เพราะว่ามันกองกันอยู่ในนี้ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนไปดู K World K ยุโรปหรือว่าอะไรแบบนี้เนี่ย มันก็จะถูกกระจายไปในหลายประเทศ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะลดลงมาเหลืออาจจะเป็น 20-50 หรือว่าเป็นน้อยกว่า 20 นะครับ ก็คือถ้าการกระจุกตัวในประเทศไหนประเทศหนึ่งน้อยกว่า 20 หมายความว่าเขาไปลงทุนในหลาย ๆ ประเทศ แต่ถ้าเกิดว่าเขาลงทุนในประเทศเดียวแบบนี้เนี่ย การกระจุกตัวเนี่ยมันก็จะเยอะ ๆ แบบนี้นะครับทุกคน นี่คือความเสี่ยงก็คือความเสี่ยงของเขาอีกอันนึงก็คือ ลงทุนแค่เวียดนามประเทศเดียว ซึ่งถ้าเกิดว่าใครจะโฟกัสเวียดนามก็คือ กองทุนนี้เหมาะนะครับ ความเสี่ยงของอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยแล้วแต่ดุลพินิจของ ผู้จัดการกองทุนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย เราเช็คไปแล้วว่ากองทุนเนี่ยเป็นแบบ active active คือมีผู้จัดการกองทุน passive คือไม่มีผู้จัดการกองทุน อันนี้มี เพราะฉะนั้นอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมันแล้วแต่ว่า ผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขาจะบริหารจัดการยังไงนะครับ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับ จะเป็นสิ่งที่บอกว่าเราชอบหรือไม่ชอบ K-VIETNAM นะครับ ก็คือโครงสร้างของกองทุนหรือว่าโครงสร้างของกล่องกองนี้เนี่ยมันมีอะไรอยู่ข้างในบ้างดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนก็ตามนี้เลย ก็จะเป็น Real Estate เวียดนามเนี่ย 20% Consumer เนี่ยก็จะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคในประเทศเวียดนามทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีกลุ่ม Finance Material เนี่ยก็จะเป็นพวกวัสดุอุตสาหกรรมอะไรประมาณนี้นะครับ Industrial เนี่ยก็จะเป็นพวกสินค้าอุตสาหกรรมทั้งหลายแหละ ตามนี้นะครับ แสดงว่าอันนี้เนี่ยเน้นไปที่ Real Estate ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็น Consumer นะครับก็คืออุปโภคบริโภคเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควร ตามด้วย Finance นะครับ ต่อมานะครับหลังจากที่รู้แล้วว่าอุตสาหกรรมไหนเยอะสุด แต่ละกองทุนเนี่ยเขาก็จะบอกอีกนะครับว่าหลักทรัพย์หรือตราสารทุนที่มีมูลค่าสูงสุดหมายความว่าอยู่ในกองกองเนี่ยบริษัทไหนใหญ่ที่สุด หรือว่าลงทุนในบริษัทไหนที่มีมูลค่าสูงสุด 5 อันดับแรกเขาจะบอกแล้วทุกกองทุนบอกหมดนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นชื่อบริษัทนะครับทุกคนเราก็ก๊อปชื่อตรงนี้เนี่ยไปใส่ใน Google ได้เลยเพื่อเช็คว่าสรุปเขาทำบริษัทอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนไปดูของอเมริกาเนี่ยแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นพวก S&P 500 หรือว่ากองทุน KUSA แบบนี้เนี่ยมันก็จะมีพวกบริษัท Google Facebook หรือว่าบริษัทใหญ่ๆอยู่ในนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็ลองไป search ดูว่าบริษัทนี้เนี่ยเราชอบไหมเขาทำธุรกิจอะไร ค่าธรรมเนียมเนี่ยรวมๆก็ตามนี้นะครับเขาจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเก็บไปกับค่าอะไรบ้างนะครับ เก็บกับการจัดการเนี่ย 1.6 แล้วก็ผู้ดูแลผลประโยชน์หรือว่านายทะเบียนอะไรประมาณนี้เนี่ยเขาจะเขียนบอกหมดนะครับว่าค่าธรรมเนียมที่เราต้องจ่ายให้เขาเนี่ยมีอะไรบ้างเขาเขียนบอกหมดเลยนะครับตรงนี้เลย ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากผู้ถือหน่วยนะครับก็คือเราถือเนี่ยก็จะมีค่าธรรมเนียม front end fee เนี่ยเขาจะเขียนว่าค่าธรรมเนียมจากการขายหน่วยลงทุน ค่าธรรมเนียมจากการขายหน่วยลงทุนหมายความว่า เราอ่ะเป็นคนซื้อเก็บจริงเนี่ย 1.5% back end fee เขาจะเขียนว่าค่าธรรมเนียมการรับซื้อคืนหน่วยลงทุน การรับซื้อหมายความว่าเขาอ่ะเป็นคนซื้อเราเป็นคนขาย อีกครั้งนะครับ front end fee ค่าธรรมเนียมการขายหมายความว่าเขาขายให้เรา back end fee ค่าธรรมเนียมการรับซื้อคืนหมายความว่าเราอ่ะกลับไปขายให้เขาก็คือเราขายออก มันจะเป็นค่า back end fee ถ้าเราไปซื้อมันจะเป็นค่า front end fee นะครับ แล้วก็ back end fee เนี่ยก็คือเราขายคืนเนี่ยยกเว้นนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับเรื่องของค่าธรรมเนียม ผลการดำเนินงานก็ตามนี้นะครับทุกคน ตรงนี้เนี่ยดัชนีชี้วัดกองทุน benchmark เนี่ยถ้าทุกคนไปฟังนักวิเคราะห์เขาจะใช้คำว่า benchmark ไปเลยนะครับ ก็ให้เข้าใจว่ามันเป็นดัชนีชี้วัดกองทุน ดัชนีชี้วัดกองทุนเนี่ยก็จะประมาณว่าสมมุติว่าเป็นกองทุนเซ็ต50ใช่ไหมครับทุกคน ดัชนีชี้วัดของกองทุนก็ต้องเป็นดัชนีเซ็ต50ก็คือเราไปซื้อกองทุนเซ็ต50เนี่ยกองทุนเราเนี่ยก็จะถูกเทียบกับเซ็ต50ว่าเซ็ต50มันขึ้น 10%กองทุนเราขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์มันชนะเซ็ตได้ไหมประมาณนี้นะครับสำหรับดัชนีชี้วัดกองทุน benchmark อันนี้เนี่ย ดัชนีชี้วัดของ K-VIETNAM เนี่ยก็จะเป็น MSCI ของเวียดนามนะครับก็ตามนี้เลยไอ้แท่งสีเทาๆก็คือดัชนีชี้วัดของกองทุนนะครับแล้วก็อันสีเขียวๆเนี่ยก็คือที่กองทุน K-VIETNAM ทำได้นะครับปี 61 เนี่ย ชนะนะครับเพราะว่าเราลบน้อยกว่า ปี 62 เนี่ยแพ้แต่ว่าปี 63 เนี่ยชนะนะครับแล้วก็ปี 64 เนี่ยยังไม่สิ้นปีก็ยังไม่สรุปออกมานะครับสรุปคือภาพรวมเนี่ยถือว่าชนะดัชนีชี้วัดได้ประมาณนี้นะครับสำหรับดัชนี benchmark นะครับทีนี้ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับว่ากองทุนนี้มีผลขาดทุนสูงสุดในช่วงระยะเวลา 5 ปีก็คือลบ 36% ก็คือคนที่จะถือยาวๆเนี่ยเตรียมใจไว้เลยนะครับว่าอาจจะมีการเหวี่ยงของราคาเยอะในบางช่วงนะครับแล้วก็ความผันผวนอยู่ที่ระดับ 17% ต่อปีนะครับก็ มันจะผันผวนหน่อยเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นนะครับทุกคนประมาณนี้แล้วก็ผลตอบแทนทุกคนมาดูผลตอบแทนครับตั้งแต่จัดตั้งจนถึงตอนนี้เนี่ยผลตอบแทนประมาณ 12% ตัวนี้ K-VIETNAM นะครับ3เดือนเนี่ย 17% แล้วก็อันนี้ 34% นะครับรวม1ปีเนี่ย 51% 51% เนี่ยถ้าเกิดว่าเราซื้อหลายรอบมันก็จะมีการเฉลี่ยนะครับแต่ว่าถ้าเราฟาดรอบเดียวก็คือได้ 51% เลย ประมาณนี้นะครับสำหรับผลตอบแทนเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูกราฟอีกทีนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนก็จะเป็นเรื่องของการซื้อขายแล้วนะครับว่าซื้อขั้นต่ำเท่าไหร่มีเงินปันผลไหมอะไรแบบนี้เนี่ย ระยะเวลาการซื้อขายเนี่ยก็ T+5 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าโดนหักเงินไปแต่ว่ากองทุนยังไม่เข้าหรือว่าหน่วยยังไม่เข้าเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาหลายวันในการจัดสรรกองทุนมาให้เราทีนี้ไปดูกราฟกันนะครับว่าเขา ทำ performance ได้ดีไหมนะครับทุกคนก็ เข้ามาตรงนี้นะครับทุกคนสยามชาร์ตนะครับเว็บที่ผมใช้ดูประจำนะครับถ้าดูกองทุนผมดูผ่านนี้ก็คือเข้าไปที่ สยามชาร์ตนะครับก็คลิกเข้ามาแล้วก็ตรงนี้ให้กด fund นะครับถ้าเกิดว่าเรากดสต็อกเนี่ยมันก็จะเป็นหุ้นถ้าเรากดตัวนี้มันก็จะเป็น fund แล้วก็ search ชื่อไปเลยนะครับทุกคน K ขีดเวียดนามมันก็จะขึ้นมาให้แบบนี้นะครับทุกคนพอคลิกเข้ามาเนี่ย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เนี่ยผมเปลี่ยนเป็น time frame week นะครับถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็น day ก็คือ1แท่ง1วัน อันนี้ผมเปลี่ยนเป็น week ก็คือ1แท่งเนี่ย1สัปดาห์นะครับตรงเส้นสีชมพูเนี่ยก็คือต้นปีนะครับต้นปีนี้เลย ปี 2021 จากกราฟนะครับตรงนี้เนี่ยเพิ่งทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นมานะครับก็คือยังเป็นต้นเทรนอยู่ถ้าเกิดว่าดูจากภาพรวมภาพนี้นะครับทุกคนยังเป็นต้นเทรนอยู่แล้วก็กำลังพุ่งขึ้นไปอย่างสวยงามนะครับทุกคนจากตรงนี้นะครับประมาณ11บาทจนถึง14บาทเนี่ยก็ประมาณหลายเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนประมาณ 40% ได้นะครับก็คือตามรายละเอียดตรงนี้เลยนะครับทุกคน6เดือนเนี่ยก็พุ่งมาเท่านี้นะครับประมาณ 34% 1ปีก็คือเขาจะเทียบจากตรงนี้แหละครับทุกคนตัวนี้เนี่ยก็ขึ้นมาเยอะพอสมควรแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูจากภาพใหญ่เนี่ยมันก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับตรงนี้เนี่ยกำลังพุ่งเลยขนาดตอนนี้ยังโควิดนะครับดัชนีนี้หรือว่าบริษัทที่อยู่ข้างในยังโตได้แสดงว่ามันก็มีโอกาสที่จะไปได้นะครับสำหรับใครที่ชอบ K-VIETNAM ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเอาหรือไม่เอานะครับค่าซื้อขั้นต่ำก็500นะครับทุกคนก็หวังว่าจะถูกใจทุกคนกันนะครับถูกใจกันหรือเปล่าครับกับ K-VIETNAM ถ้าเกิดว่าใครยังไม่แน่ใจในรายละเอียดก็สามารถไปดูหนังสือชี้ชวนฉบับเต็มได้นะครับถ้าเกิดว่าชอบก็ซื้อถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับสามารถไปดูกองทุนอื่นที่เราสนใจได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ